แจ้งข่าวด่วนเงินเยียวยาเราชนะรอบพิเศษ โอนเงินเข้าให้กับผู้ที่มีบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ คนละ เจ็ดพัน บาท จะเป็นกลุ่มใดที่ได้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับทุกคนได้รับทราบกันด้วยนะคะ สำหรับเงินเยียวยาเราชนะนะคะ ก็จะมีรอบพิเศษนะคะ ซึ่งจะทำการโอนเข้าบัตรประชาชนคนละ เจ็ดพัน บาท นำไปใช้จ่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ รายละเอียดข่าวนะคะ คือนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยรายละเอียด การเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอย่างเช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง อาทิผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเอง หรือ เดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นต้นนะคะ โดยประชาชนกลุ่มดังกล่าวนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ณ สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัด หรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียน ซึ่งกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทย ในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่ รับลงทะเบียนให้แก่บุคคลกลุ่มดังกล่าวนะคะ โฆษกกระทรวงการคลังก็กล่าวต่ออีกนะคะว่าสำหรับประชาชนในกลุ่มดังกล่าว ขณะนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ปีพ.ศ. สองห้าหกสาม เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยในเบื้องต้น ประชาชนกลุ่มดังกล่าวต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ไปใช้ประกอบการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตามโครงการ โดยต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตน โดยการเสียบบัตรประจำตัวประชาชน ผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมกำหนดรหัสพินโค้ดนะคะ ได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยหรือจุดบริการที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ทั้งนี้ประชาชนที่ผ่านการคัดกรอง คุณสมบัติแล้วได้รับอนุมัติวงเงินสิทธิ์ จะได้รับวงเงินสิทธิ์สนับสนุนเป็นรายสัปดาห์นะคะ จำนวนไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับการซื้อสินค้าหรือชำระค่าบริการจากร้านค้า ในโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ และผู้ประกอบการร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการ โดยวงเงินที่ได้รับจากโครงการสามารถสะสมได้ แต่จะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกิน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ สำหรับผู้ที่เข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างเช่นไม่มีบัตรคนจน ไม่มีคนละครึ่ง แล้วก็ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆจะรีบนำมาแจ้งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะมีปัญหาอยากสอบถาม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ